ทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Bubblegum Channel กันนี้เป็นวันที่ 21 พฤศจิกายนเนอะวันนี้คือวันเกิดของ LINE PLAY นั่นเอง ก็วันนี้เขามีอีเวนต์พิเศษค่ะนั่นก็คือ เมื่อเข้าไปใน square ที่มีชื่อว่าครบรอบ 8 ปี Square Event แล้วเราพิมพ์คำว่า Happy Birthday เราจะได้รับบัตร VIP Royal กันนั่นเอง ก่อนอื่นเราก็พิมพ์คำว่า Happy Birthday กันเลยนะคะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเนาะ Happy Birthday นี่ได้แล้วก็เป็น VIP Royal บัตรกาชาหมวดหมู่ LINE PLAY เป็นการครบรอบ 8 ปีของ LINE PLAY เนาะวันนี้ เราก็จะไปสุ่มกันเลยจ้า คลิปนี้ก็จะรวดเร็วนิดนึงเนาะ ก็ไป จะได้รับของก็ได้บัตร VIP กาชาธรรมดาด้วยนะ อนุญาตรับของอันอื่นก่อนเนาะเดี๋ยวเราก็จะไปสุ่มกันเลยนะมาเรียบร้อยเราเริ่มจากสุ่มของเล็กกันก่อนเลยเนาะ นี่จ้ามาจ้า ชิง ตกใจตกใจด้วยทุกคน จะได้อะไร ได้เมคปากอีกแล้ว ตอนนี้ได้ทั้งเมคตาเมคปากแล้วทุกคน ตอนนี้ก็คือได้เมคตามา2ชิ้นเมคปากก็2ชิ้นเหมือนกันนะ มา เรามาสุ่มของใหญ่กัน ป่ะทุกคน คือลุ้นมากนะตอนนี้ก็ ตื่นเต้นไปหมดเลยเนาะตอนนี้ ได้เป็นของตกแต่งสวนนะคะทุกคนก็ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะ ก็วันนี้ก็รวดเร็วนิดนึงนะจ๊ะ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีจ้า